คุณกฎชกร มีใครอีกมั้งไหม นะครับที่ นะคุณจิลานะครับ มีคนอื่นอีกไหม นะครับเพราะฉะนั้น จะได้รู้นะครับ จะได้ขยายนะ โอเคเนาะโอเคนะครับ ทราบกันแล้วเนาะนะก็คือตัวนี้เนาะ เท้าความนิดหนึ่งนะครับก็คือ บนล่างนะครับมีความเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ คือใน2ตัวนี้แน่นอนนะครับ5และ9นะ5และ9จัดแต่เดี๋ยวใครจัดแล้วเนาะ นะครับมักน้ำมอ2ตัวนี้นะ ชอบไหมทุกคน สถิตินะครับตัวมันก็เป็นเลขที่ ไหลทั้ง2ตัวจากสถิติแล้วเนาะ และจากข้อมูลย้อนหลังก็มันก็เป็นเลข ใน2ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ ฝันดีนะซื้อลอตเตอรี่แล้วเนาะ ส่วนตัวเต็มนะครับ นะอาจารย์ เน้นไปตามเลขชุด3ตัวนี้เลยนะครับ 5อาจารย์ให้น้ำหนักไปที่2หาง คือ52และ53นะครับ52 53และมาผูกมัดกันกับ95นะครับก็คือตัวเน้น เพราะฉะนั้นตัวเน้นคือ53 95 97หนักไปที่9นะพี่น้อง เพราะ9เมื่อกี้มันเป็นบนมีส่วนมันจะมาล่างก็เลยเอามาเป็นเลข3ตัวนี้ถ้าซื้อ3ตัวก็สามารถ คือตัวเน้นเนาะก็สามารถซื้อบนซื้อล่างได้ นะครับ5น่าจะไหลมาน่าจะไหลงวดตั้งแต่51แล้วก็มา50แล้วมา54ก็ถือว่า มันลดแต้มไหมพี่น้อง มันลดแต้มเนาะจาก51แล้วยังมาลดเป็น50แล้วเมื่อกี้มาเพิ่มเป็น54มาที่นี่มันก็ต้องลด เป็นไปได้ที่อาจารย์ได้ มา ตามสูตรของมันมันจะได้1 2 3หลักหน่วยของ5นะ คือ51 52 53อาจารย์เลยตัดเป็น52กับ53พอ นะครับ แต่ลอตเตอรี่จะซื้ออยู่ดอกนะครับเดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังประมาณนี้ ส่วนที่ชอบนะก็คือ นะในหลัก9ทุกหางนะครับที่หนักก็คือตามเลข3ตัวเลย เนาะมันเป็นทะเบียนรถนะของ ตัวเองด้วยนะครับในส่วนของเลข9มักบ่ล่ะพี่น้อง ชอบบ่ ว่าไม่ซื้อนี่ก็ซื้ออย่างละ10ใบ นะครับอย่างละ10ใบอันยัง552นี่ก็10ใบ53นี่ก็10ใบเด้เนี่ยพี่น้องชุดละ ชุด5ใบเนี่ย อันนี้ ในชุด ส่วน แต่มันไม่ได้หลักร้อยเนาะ <laughs> อย่างละ10หมดละพี่น้อง10หมดนะ หลัก9ก็95 95ก็10ใบเพื่อน ชุดละ5 96ก็ซื้อ10ใบ นะ ลงทุนนะ97ก็10ใบ นะพี่น้อง ส่วน98จะหนักหน่อยน่าจะ10กว่าใบ14ใบมันมีชุด2ใบด้วยเนาะ หนัก98ที่ทะเบียนรถ ตัวนี้มันชอบอันทุกงวดอันนี้ เยอะหน่อย กลับด้วยมันเป็นเลขทะเบียนรถ789อันนี้ทะเบียนรถของตัวเองมันครบได้3มันครบ3ตัวนะเนี่ยเล่นประมาณนี้นะพี่น้องนะ ให้เห็น นะไม่มีกักนะให้ อะไรเล่นอันนั้นให้ดู นะครับก็ต้องว่าโอ้ ก็ต้องไปคิดเสียดายดอกขนาดผู้ให้ยังเล่นประมาณนี้หมดเท่าไหร่5ใบทุกคนน่าจะรู้มันราคาเท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร่ นะเราจะไม่ซื้อสักใบ2ใบ บาท2บาทเนี่ยบ่อยากให้เป็นข้อคิด นะครับ คันแม่นกับเพิ่นก็สิได้ไง คันเสียเพิ่นก็บ่เสียแต่เฮาดอกเพิ่นนี่ ก็สิเสียหลายกว่าเฮาตัวซื้อหลายกว่าอยากให้คิดแบบนี้